นี่ไง
เอ้าเฮียไม่ฟาวได้ไงวะน่ะเอ้า
หืม เหมือนกูแหละไอ้เหี้ย
โหเฮียโดนอีกแล้วกูโดน โดน ลาม
แล้ว
โง่
หยุดได้ดี
ไอ้เหี้ยคิดว่ากูจะส่งใช่ไหมล่ะเมื่อกี้
เฮ้ย อ่านส่งเลยแหละ
โว้ยเอ้ยกูสารักไก่ไอ้สัตว์
เอ้า นี่มึงโกงกูปะเนี่ย
แม่งไม่เข้าได้ไงวะ กูว่ากูหลอกดีแล้วนะเว้ยเมื่อกี้
เอ้าค้าง เฮ้ยค้างฟ้าเฮีย
อืมค้างเหรอ
โดนเลย โกงไหมเนี่ยเฮีย
ไม่ใช่มันตัวเก่าแล้วปีเก่าเล่นเล่นไม่ดีหรอก
โอ้ร้อยสิบหกไปยัง
มามามา
ไปหนึ่ง
ทั้งสองทีมพร้อมที่จะบุกเพื่อเริ่มเกม
มา เกมเริ่ม แพ้ใครแพ้ได้แต่อย่าแพ้แม่ง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็เด้งออกมันก็บุกดิ เดี๋ยวโง่
เขา
ไอ้อยากออนให้เดียวจริงๆดิ
อ๋อโอเคโอเค
แล้วแม่งว่าแพ้แล้วก็อ่อนให้ไม่ชอบนะเว้ย
เอ้ย เอาจริงอยู่จีเอาจริงอยู่
จริงเหี้ยเลย
โรดริก
โอ้เหี้ยทำไมมึงไม่แซงกูวะนี่โง่ เฮ้ยทำไมมันส่งบอลงี้วะ
เบคแฮม
เฮ้ยโดนโดนกูโดนว่ะกัด โดนว่ะเพื่อนกูโดน โอ้
คริสเตียโนโรนัลโด
เปิดโหมงแล้วเนี่ยเฮียนี่เปิดโหมง
เอ้ยเอ้ยขอขอไปต่อขอไปต่อ
อะไรวะกูแย่งได้แล้วนะ
ดูครั้งแรก
<laughs> กูแย่งได้แล้วตอนแรกเฮีย
เป็นประตูครับที่ผมว่าพวกเขาเริ่มหลงฝัน
โดนเลยสัตว์เออ
เมื่อ
ประตูแรกของทีมนำหนึ่งศูนย์
ตาตาที่แล้วมึงมึงโดนใครยิงนะ
แบบนี้แหละไอ้เจโดยิงกูนี่แหละของแมตช์ละ
เออ หักหรือเปล่าหักหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันได้ลูกโทษไอ้เหี้ย
หักไหล
อันตรายหรือว่าใครจะได้ครองบอลก่อน
หักไหลน้อง นี่สกิดออก
โอเค
กดผิดไอ้เหี้ยกูกดผิดไปเนี่ยเหรอกูไม่ได้สกิดออก
โอ้
โอ้โหเหี้ยหลอกกูอีก
วานบิซาก้า
โอ้โดนอีกแล้วแซงโอ้โห เหี้ยเฮ้ยแหลกว่ะ เออเหี้ยกระตุกกระตุก กระตุกกระตุก
ยัดเข้าไปได้เลย
อุ้ย
นี่
ตัวสไลด์เข้ามา
ไม่ผ่านได้ไงวะ
เขาก็หลบได้
นี่เหี้ยมันผ่านได้ไงวะ
โอชา
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูมั่ว
นี่แค่มั่วมา
กูมั่วไอ้เหี้ย เหี้ยสูตรไหนดีวะ เฮ้ยไอ้จีมันรู้ไอ้จีมันรู้
สุดเตี๋ยว สุดเตี๋ยว การมึงเล่นดีล้ำ
มีตัวขยับหาพื้นที่เพื่อที่จะบุกครั้งนี้
ควยสุดเตี๋ยวป่ะ
หยุดเกมเมื่อธงผู้ช่วยขึ้นว่าล้ำหน้า
คือหลัง <laughs> แทง
คริสเตียโนโรนัลโด
แทง โอ้เหี้ยเอ้ยตั้งเตะกูไปไหว
คืนบอลมาที่ปอป๊อกบา เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
กูไม่เข้าเลยสัตว์เบียดไม่เข้าเลย
เบ็คแฮม
ทีมยังครองบอลอย่างต่อเนื่อง
เปิดเยอะ
โยนบอลมา
หวยเอ้ยเปิดยิ่งโค้ง
เฮ้ยอะไร
จะเป็นลูกตั้งเตะจากประตู
ไม่โคตรโค้งเลย
อะไรอะ
กดตัวเอเปิดยาว
ไอสัตว์กูกดแรงเกินเมื่อกี้
ๆใช่เหรอ
โทนี่โครส
เออเมื่อกี้กดแรงเกิน
กาบาคาว
โอ้โหเหี้ย
แต่เขาก็เดินหน้าได้
มึงโกรธอะไรกูไปเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนักเตะกูเริ่มหมดแรงแล้ว ไอ้เหี้ย
ส่งไปมา ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
เอ้ย
หยอกหยอก
หยอกหยอก
อันนี้แค่น้ำจิ้ม
พาบอลบุกขึ้นหน้า
อ๋อโอเคโอเค น้ำจิ้มนะอ้าว
ผู้รักษาประตูหยุดได้ดี
โอ้เหี้ยยิงอย่างหมาเหี้ย
แล้วเมื่อกี้น้ำจิ้มแล้วอันนี้อะไรอันเนี้ย
น้ำจิ้ม
อ๋อโอเค
เขาพลาด
เอาไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยกรรมการสัตว์
เขาทำเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
บังกูเวน
ไอ้เหี้ยต่างคนต่างรั่วไอ้เหี้ย
โมดริก
ต่างคนต่างพูดไม่ออก
พาบอลบุกขึ้นหน้า
ได้แค่มองตา
โอกาสมาถึงแล้ว
โอ้โห
ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
เหี้ยเอ้ยซ้ายไม่เข้า
ไอ้เหี้ยพลิกสวยนะเมื่อกี้เอาจริง
อยากโกเลย
เตะมุมโดยลูก้าโมดริก
ใช่เหรอ มั่วกดมั่ว
ไม่แต่ว่าเบนเบนเซม่ามัน มันยิงซ้ายได้ไหม
ถนัดสองเท้าถนัดสองเท้า
ที่เขาทำเข้าประตูตัวเอง
มันถนัดสองเท้า
เอ้ย
เมื่อบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย
โรนัลโดคือเหรอโรนัลโดคือ
เขาก็ไม่มีทางเลือกหรอกครับ
ไม่พูด
ต้องพยายามเล่นไปก่อนแต่มันจบไม่สวยอย่างที่คิดเท่านั้นเองแหละครับ
เอาจริงละ ไม่เอาพูด ไม่เอาไม่พูดล้ำ
เป็นประตูตีเสมอหนึ่งหนึ่ง
เหี้ยจริงแล้วนะน้องการ์ด
โอเคครับ
เย้ย น่ากลัวการบาร์บี้โปโกะ ล้ำเฮ้ยไม่ล้ำเฉยโอ้โดนอีกแล้ว
เบ็คแฮม
โดนอีกแล้ว
อุ๊ย
เอ้ย
ไม่ต้องสงสัยว่าเป็นฟรีคิก
ฟาวเหรอล้ำดินี่อ่ะ เออ
เอ้ยลำได้ไงอ่ะ
ล้ำได้ไงกูเช็คลายล้ำหน้า
โอเค
คือหลัง
กาบาคาว
เหี้ยหลอกด้วยเสียง
โมดริช
ชอบจริงหลอกด้วยเสียงอ่ะคืนตัวเดิม
ส่งขึ้น
เบนเซม่า
แหม แหมเปิดบอล ปึ๊บ หลอกเฮ้ยเหี้ย เหี้ยนี่โดนกูหลอกด้วยเสียงอย่างเดียวเลย
ป็อกบ้า
เบ็คแฮม
เว้ยโดนอีกแล้วกู
ผู้ตัดสินที่สี่ชูป้ายว่าต่อ
ว่าแล้วช่องนี้แหละโอ้โหเหี้ยเอาไม่ทัน
อ๋อ
เหี้ยเออนัก เตะ เออ
What the fuck
โทนี่โครส
อะไรอ่ะ
เหี้ยนักเตะเออ
ไอ้ยันนักเตะเออจริงเนี่ย โอ้
เอ้าเบนเซม่า
เฮ้ย
พัน
เบนเซม่า
ถึง ถึงเลย
โอ้โห
สวย
เหี้ยไม่ถึงได้ไง
อ้าว
หมดเวลา
ลำ
เออ
ครึ่งแรก
เหรอโอ้หมดเวลา
หมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันถ้าเธออยากไปก็ว่ามันไปสิ
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มครึ่งหลัง
เอ้าตลกเหี้ยอะไร
คืนบอลมาที่ยายาตูเล่
โดคือหลังไปแทงให้โดแทงให้โดแทงให้โด
เอนันเดส
จะโดนกูหลอกอย่างเดียวเลยส่งตัวบนเดวิดแบ็คแฮม
เบคแฮม
เอ้ยเอ้ยสวยจัด
เป็นลูกยิงบอล
โอ้
โอ
ตรงๆประตู
้ย
ย
เก็บไว้หมดแล้ว
จริงๆคุณน่าจะได้สามเม็ดละทำไมคุณยิงบอลจัง
เตะมุมโดยลูก้าโมดิช
กูยิงไม่เป็นอ่ะเต็มข้อไม่ได้เล่นนาน
โอ้
ลูกนี้เซฟได้
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งได้หม่งตลอดเลย
มันหม่งหรือเยี่ยววะ น่าจะเยี่ยว โอ้โดนกูโดน
โซชา
ล้ำอ่า พลิกพลิกทำไมไม่ใช่ไม่ใช่พลิกหมู
โอ้โหยิงลูกนี้
เอ้ยเฮีย แบ็คแฮมมึงช่วยกูสิ สัตว์ โอ้โหเยอะสัตว์
อุ้ยโหยเหี้ย
ลามอสแย่งลูกกลับมาได้ครับ
โอ้ถ้าเมื่อกี้กูทะลุได้แม่งกูโคตรเท่เลยเมื่อกี้เอาจริง
มาติช
ไม่ไม่เท่าไหร่
โซชา
ล้ำ
โอ้
ตรงกลางสนามพวกเขาสกัดกั้นได้ดี ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว ลูก
เฮ้ยทะลุไม่ได้
ได้รอดแล้ว
โอ้โหเฮีย อุตส่าห์ยิงโลช็อต เอ้าค้างว่ะแป๊บนึงแป๊บนึงค้าง
โอเค
อย่าลื่นเออฟาว
หายัง
กระตุก
มาติช
เอาเลยมาแล้ว เอาเลยมาเลยมาเลย เน็ตมันเอ๋ออย่างนั้นแหละ มาดิ มึงแทงมาดิสัตว์
<laughs>
ห่วยเลี้ยงอะไรแล้วหนาเอ้าโดนอีก
โอ้
เบนเซม่า
โดนกูอีก สับหลอกสับหลอกแล้วหยอกกลับสับหลอกแล้วหยอกกลับ
เบคแฮม
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
โอ้ยเฮียมึงวิ่งแซงกูได้ไงวะเฮียกูวิ่งนำก่อนเลยนะเนี่ย
มาติช
ห่วยนักเตะกูมันมันป่วยโปลิโอไหมเนี่ย
พ็อกบ้า
โอ้
นี่
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
ลั่นทุ่งจ้าลั่นทุ่งจ้า
โมดริช
เดวิดแบคแฮม
เบคแฮม
โอกาสได้บอลในกรอบ
คอร์ส
สวยสวยน้องสวยสวยสวย
ผู้รักษาประตูชกทิ้งออกไป
เฮ้ย เฮ้ย โอ้เฮีย มึงมาทำไมทางนี้
โอ้
บอลออกข้าง
นี่คือด่านในสัตว์มึงรู้จักด่านก่อนไหม
เหี้ย เอ้าแล้วกูไม่ได้ด้วยประเด็นอะ
ไม่ได้สิ
โทนี่โครส
บนสุด ทางเดิม ไปแล้วจ้า
โอ้ จะถึงได้ไงวะ
เบคแฮม
ทำท่าจะเปิดบอล
นี่
ยิงได้เฉียบขาด
เอ้ยอย่าทะลุเฉย
โอ้โห
ยืนดักไว้ได้
ไอ้เหี้ยทะลุเฉย
เซฟได้ดี
มือแตกหมดแล้วมั้งไอ้ที่
เตะมุมโดยลูก้าโมดิช
สู้หน่อยค่อยสู้หน่อยไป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 เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยฉีกตัวประกบเฮ้ยมันได้โขกตลอดเลย
โอ้โห ตรงต่อประตูแล้วครับ
ใครได้โขกกูได้โบ๊กอ่ะโอ้วิ่งเร็วจังวะเฮียต้องเป็นนักวิ่งไงวะ
โอ้ โอ้
เบคแฮม
สวย
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
คือหลัง คืนตัวกลาง
อืม
โอ้จ่ายหลอกโดนกูหลอกเฮียได้หลอก
เข้าบอลได้เร็วแล้วก็เป็นบอลทุ่ม
แทงแฮมไป โอกาสให้กูเล่นนะไอ้เหี้ย ฮึบฮึบฮึบ
วาราน
ตั้งใหม่ได้แปด นึกว่ามาฮอต ตัวบน
เบนเซม่า
ไม่มีใครครองบอล
โอ้ยกูเสียวได้จุดโทษเด้
นี่เป็นโอกาสเป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
โอ้เฮีย กูสาดแล้วชัวร์แล้วเมื่อกี้
เกมนี้เข้าสู่ช่วงเจ็ดนาทีสุดท้ายแล้วครับ
อืม โอ้เฮียมึงวิ่งเร็วแล้ว อ๋ออ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
เหี้ย
เบคแฮม
ออกเลยเอ้ยเบนซิม่าลูกพ่อเอาสันเอาไอ้สัตว์
เออ
ดักตัวบอลแล้วมึงมาดิเฮ้ยลูกกดผิด
เออ
สัตว์เอ้ยดูผิดเสียบกูจะเสียบ เอา
ดาเมียน
เฮ้ยเหี้ยหลุดแล้ว หลุดแล้วอย่าแทงนะ เออตัวไหนตัวไหน
เฮ้ยอะไรอะ
มันคือบอลที่อาจนำไปสู่การเป็นประตูโอกาสมาถึง
ล้ำล้ำล้ำ โอ้ยเฮียโดนแล้วกู
โอ้ยจุดจุดโทษ
แล้ว คาบาคา
ไม่โดนเลย
อะไรอะไอ้จีซื้อกรรมการเนี่ย
เอานาที
เบคแฮม
นาทีท้าย
ไอ้จีซื้อกรรมการนี้
โอ้ยเฮียมึงอะซื้อไอ้สัตว์
เมื่อไม่มีผู้ชนะก็
ไอ้สัตว์ replay ได้เลยนะเมื่อกี้
นาทีสุดท้ายเฮีย
กู replay ได้เลยนะ
ทั้งสองทีม
โอ้โหไอ้ซื้อซื้อ
นาทีสุดท้าย
เล่น
นาทีสุดท้ายเฮีย
กรรมการนี่อ่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้โห
ว่าพวกเขาจะมีความคิดแค่ไหนเกม
นาทีสุดท้ายกูจะได้จบแล้วเฮีย
โอ้
เหลือแค่สอง
ย
กูขอเปลี่ยนตัวดิเฮียกู กูงงเดวิดเบ็คแฮมกูไม่ไหวแล้ว
What the fuck
โรดิโก้
โอ้
เฮียโกงจัดเลย ไปหนึ่งไปหนึ่ง
โอเคเอาเลย
มาเด็
โรดิโก้
มาเด็ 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 เห็นไหมตัวล่างสุดอะเห็นไหมพี่ไม่เห็นโอ้ยเฮียคนละตัว
เขาดักบอลได้ทำให้
ไม่เห็นจริงด้วย
คู่แข่งเสียการครองบอล
ใช่พี่ไม่เห็นเอง โอ้ยเฮียโดนกูโดนแล้ว
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้ย
เอา
ได้โอกาส
เอา เอาเอา โดน พี่โดนอีกแล้ว
คริสเตียโนโรนัลโด
พี่โดนอีก พี่โดนอีกแล้ว พี่โดนอีกแล้ว
อุ้ย
พวก
พี่
เฮ้ย
เขา
โดนอีกแล้ว
เครื่องแรงเครื่องแรง
พักสนามบุก
อันนั้น
สถานการณ์นี้ครับ
นี่ไง
เอ้าเฮียไม่ฟาวได้ไงวะเนี่ยเอ้า
เหมือนกูแหละไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
ฟิโก้
โดนอีกแล้วกูโดน โดน
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
ลาม
เป็นลูกยิงขามัน
โง่
หยุดได้ดี
ไอ้เหี้ยคิดว่ากูจะส่งใช่ไหมล่ะเมื่อกี้
เฮ้ย อ่านส่งได้แหละ
โว้ยเอ้ยกูสารักไก่ไอ้สัตว์
เอ้า นี่มึงโกงกูปะเนี่ย
แม่งไม่เข้าได้ไงวะ กูว่ากูหลอกดีแล้วนะเว้ยเมื่อกี้
เอ้าค้าง เฮ้ยค้างกูค้างเออ
ลูกนี้ได้ยิง
อืมค้างเหรอ
โดนเลย
ออกไปได้
เฮียฟิโก้มึงยิงผมยังวะไอ้เฮียมึงยิงกูสองครั้งเข้าสองประตูเลยนี่ มึงมึงโกงไหมเนี่ยโอ้ยเฮียยิงคมไอ้สัส
โอ้เล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม ดูได้ลุ้นเหมือนกันแล้วก็สกัดได้
หลุยฟิกกี้หลุยฟิกกี้
ไล่ตามมาสองประตูต่อหนึ่ง
อย่าเปลี่ยนตัวลงมาได้ใช้เลย
ช่วงต่อเวลาพิเศษ
เฮียกูไม่ได้ใช้เลย
โอ้โห
เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีในช่วงต่อเวลาพิเศษ
กูโดนละ
รู้ละต้องเอาปอกบาไปเล่นรับ
เอ้า เอ้า
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
อุ้ย ไม่เข้าไม่รู้พูดไงจีเลย
แม่
ไม่น่า
เออ
แม่
แปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงประตูตีเสมอ
กูเห็นมึงรอมขยับโกก่อนในเว เหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมขยับโก จัด
จีอยากลองเจอรหัสหลักไหม
high class จริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ใช่
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยม
อยากเจออยากลอง
หน้าหลักเลย
ด้วยความเนียบเลยล่ะครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
เจอรหัสหลักกูไหม
กูไม่มีรหัสเดี๋ยวให้กู
เป็นเกมที่ไม่ธรรมดา
อันนี้มันเป็นไม่ใช่รหัสหลักกูเป็นรหัสเพื่อนกู
สองทีมสู้กันได้สูสีมากผลัดกันยิงเลยล่ะครับ
เดี๋ยวให้กูแบบ ตั้งใจกลับมาเล่นก่อน
มาติช
เอออันนี้ก็ไม่ใช่รหัสหลักกูเหมือนกัน เผื่ออยากลองเผื่ออยากลอง
คริสเตียโนโรนัลโด
ไอ้เฮียมึงก็ดู stat กูกับ stat มึงดิ
เหมือนจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
มันยังพอใกล้เคียงหนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งหนึ่งสามอ่ะ
โอ้ทักษะนี้ยกบอลได้ยิงได้เฉียบขาด
กูยังยังเฮียอะไรมั้งเนี่ย
อุ้ย
บอลตรงตัวผู้รักษาประตู
เบาเกินเลยดิ เล่นไงดีวะ ได้อยู่ฟิโก้
มีโอกาสเปิดบอล
เปิดอีกแล้ว เฮียนี่เปิดแมนด้วย
เขากำลังมองหากองเชียร์
โอ้โดน
อุ้ย แต่ฟิโก้เปิดไม่ดีเลย
ใช่หรอ
อืม
เปิดดีเฮียมันสองเท้า มันอ่ะตัวเปิดดีที่สุดแล้ว
วามิซาก้า
โอ้เฮียไอ้เฮียนี่
ได้ครอสแล้ว
เลี้ยงไต่เส้นจนกูหลอนหมดละ
คริสเตียโนโรนัลโด
สูตรไต่เส้นเนี่ยกูเบื่อไอ้แบบ ตัวบนสุด ชอบมึงจริง
ยอดเยี่ยมมาก
เดี๋ยวนะผมก็ต้องมองตัวสีสีขาวก่อน
ทดเวลาเหลือแค่สองนาที
อันนั้น
รู้เยอะในไอ้เว
ไอ้เชี่ยหมดแรงแล้วดาเมียนโอ้
กระบะ ข้าว
the fuck
โดนเผาไงดาเมียนมันโดนเผาเอ้ากูรู้ว่าแต่บอลแดง
เขาเดาะบอลขึ้นแต่สูงไม่พอ
อุ้
ว่า
ท้ายที่สุด
ยโดแม่งจะวิ่งแทรกไปอยู่แล้ว มาละได้ความสนุกละจังหวะนี้
คนแรกมาแล้วครับพร้อมที่จะยิง
ซ้าย
อย่างไรก็ตามเขาก็เซฟไม่ได้
ที่
ยิงเกือบชนเสา
เยี่ยมยิงเต็ม
สุดๆเลยครับ
คุมทิศทางบอลได้ดีมากครับเหลี่ยมมุมเป๊ะจริงๆ
มีแววกังวลบนใบหน้าแหละครับ
กลัว
ไม่เข้าไม่เข้า
น่าผิดหวังเลยครับกับการยิงไม่เข้าเป้า
ไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงวะ
กลัว
แบบนี้
ไอ้จังหวะยอดเยี่ยมแล้วทำได้ดี
ไงยิงยิงกูไขว้อีกแล้วไอ้เหี้ยกูหลอนหมดละ
กู แน่ทำเป็นถอยไกลทำเป็นถอยไกลฮะเฮ้ยกู
ถือโอกาสทำประตูได้อย่างสวยงาม
สัตว์เอ้ยกูสาเดาถูกเหี้ย
กูยิงไม่เข้าสองลูกใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
ยี่ยิงกลางนะเนี่ยยืนไกลๆเนี่ยกูอ่านออกเลยยิงกลางวะ
อืมยิงกลางอย่างนั้นเหรอนี่
เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมแล้วทำได้ดีแรงกดดันมหาศาลอยู่ที่คนยิงจุดโทษ
เหี้ย
แรงกดดันมหาศาล
ภายใต้สถานการณ์แบบนี้
อันแน่
ถือโอกาสทำประตูได้อย่างสวยงามเป็นไปได้ว่าแมตช์นี้จะชนะด้วยจุดโทษ
เอาละ คุณไม่มีทางรู้เลยหรอก
กลางเฉย
โอ้โหไม่เข้าครับไม่เข้า
เฮ้ย
ไม่มีทางรู้เลยกูรู้กูจะยิงกลางเนี่ยยิงกลางของจริงเป็นงี้
น่าผิดหวังเยอะครับกับการยิงไม่เข้าเป้าแบบนี้
ต้องอยู่ตรงกลาง
โอเคโอเค อันแน่
เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมแล้วทำได้ดี
สัตว์
มันต้อง
เป็นช่วงเวลา
เอ้ย
อย่างเงี้ย
ที่
องศาเราถูก
มึงยิงกลางโชว์กูดิ
มากๆเลยครับ
ดูสีหน้าแล้ว
ไอ้เหี้ย
เจ้าอะ
เดาไม่ออกเลยนะครับว่าเขากำลังประหม่าอยู่หรือเปล่า
เจ้าอะเจ้าอะเจ้าอะ
ได้เดี๋ยวกูยิงกลางเลย ยิงกลางแบบโป้งๆอ่ะ นี่
โอ้ยเหี้ย
สุดๆแต่เขาก็สามารถทำได้ครับ
ไม่เชื่อกูเหรอ
น่าจริงๆนะครับกลายเป็นฮีโร่ไปเลยเมื่อเขายิงได้
เดี๋ยวเอ้ยกูสาห์จะกลับพลิกมาตีเสมอ
ตัดสินด้วยการยิงจุดโทษ
อ่าถือ